โซฟาละฮะ
ห้องชมพูหรือเปล่าครับ
ถ้าโซฟาคุณพี่หนักต้องเสียเก้าอี้ตัวนี้เลยนะครับ ไม่ดีโซฟาไม่ดี เอาเป็นแบบอ่ะคุณเตรียมอะไรกันอยู่ครับสองคน อะไรนะ
ต้องเตรียมตัวซะหน่อย
เอาเตรียมตัวสักหน่อย ไม่ได้สิทธิ์ <laughs> สิทธิ์อะไรนะฮะอ่าหอมไหม
หอมมาก เอ้ย
ครับผม โอเค เอางี้ซีนนี้ดีกว่าซีนแบบน่ารักน่ารักเนาะเอาเป็นซีนขอไปเสม็ดไหมอ่าขอไปเสม็ดแต่คุณต้องเป็นสกายนะ
ครับ อุ้ย
เฮ้ย
ส่วนคุณเป็นข้าวเจ้า
เฮ้ยผมชอบเลย
อ่ะทุกทุกทุกสลับเหรออันไหนซ้อมข้าวเจ้าข้าวเจ้ามี character ยังไงไหนลองดูนะ
เจ้า
อ่าเปิดไมค์ด้วยครับอ่า
เจ้า
โลโลโลไม่ครับพี่เดี๋ยวก่อนรอสักครู่นึงครับก็คือ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่ปกติเสียงต่างขนาดนั้นเลย
สวัสดีครับ
นี
อ่า
่ คุณจำ dialogue ของกันและกันได้ไหม
ได้
ผมจำอ่ะผมจำได้
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ได้
คุณจะเก่งเกินไปแล้วนะฮะ
อ่า
อ่ะทุกคนเกิดจิ๋วกับเวยครับทุกคนก็พร้อมไหมครับทางนู้นบอกพร้อมนะ แต่พี่เจิ้นบัง อ่ะมา
เลยเหรอครับ
ทางนี้
โอเค
พร้อมไหมทุกคน
เลยเหรอครับ
ฮะเอาเริ่มเลยฮะ
โอเค
โอเคถ้าแต่ถ้าไม่โดนใจทุกคนเนี่ยต้องเล่นใหม่นะ โอเคไหม
โอ้โห
เจ้าสู้ๆนะ
เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะป่ะ
เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะอ๋อเจ้าสู้ๆนะครับ
จุ้ง
ได้นะเหมือนนะ
อ่ะพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง action นะ
โอ้ยพิธีกร
เจ้า
อะไรเหรอพี่สกาย
ตอนนี้เราเป็นอะไรกันอ่ะ
เป็นแค่พี่น้อง
พี่น้องโอ้
มีแอบยิ้มด้วย
พี่ไปรับไปส่งเจ้านาน เป็นได้แค่พี่น้องเองเหรอ
ฉันว่าเซอร์ไพรส์รอเวลานี้มานาน
พี่อุตส่าห์ทำข้าวไปให้ ไปรับไปส่งถึงหอถึงมหาลัย เป็นได้แค่พี่น้อง
อันนี้ไม่ใช่
ถ้าวันหลังมันยากพี่สกายไม่ต้องทำมาก็ได้
อ้าวอ้าวเอ้ยพ่อเขาชอบอ่ะซีนแบบเนี้ย
ต่อฮะต่อฮะ
เออ เขาชอบด้วยน่ะ
ไปต่อคลิปโลคลิปโลไปต่อเลยไปต่อเลย
ไม่ใช่เจ้า
อุ้ย
พี่ ที่พี่ทำอย่างนั้นน่ะ พี่เต็มใจทำให้ อ่ะ
เต็มใจ เต็มใจ
เหมือนนะเนี่ย เจ้ามีอะไร อุ้ย
Keep low action
โอเค
คลิปโล action
เจ้า พี่มีอะไรอยากจะขอหน่อยอะ
อ๋อ ไม่นะพี่สกาย
โอ้ย
คือ
พ่อเฮงเขาชอบนะ
พี่อยากจะขอ พาพี่ไปเสม็ดหน่อยนะ นะน้องเจ้า น้องเจ้า
เอ้ยเฮ้ย
นะ
นี่
แลบลิ้นแบบเนี้ย ที่บ้านพี่แปลว่าได้
เหมือนอะ
โมเมเก่ง
โอ้ย
อย่างอื่นก็เก่งนะ
อ่ะขอจะกินดังด้วย เหมือนไหมทำไมคุณจำไดหลอกได้อ่ะ
ผมอยากเป็นเขามาทั้งชีวิต
จริงเหรอ
คนที่ส่งอะไรไปพูดแค่คำว่า
เขาเขาเขาเล่นเขาเล่นไปทุกคนค่ะ
เขาเรียกไปทุกคน
เขายังเคย
เลยค่ะ
ได้อยู่
เหมือน
สุดยอดสุดยอด
คนที่ผมเซียนที่สุดเลยนะในเนี้ยคือคือคุณเหนือ
ครับ จริงป่ะ
จริง
มีหน้าอะไร
อ่ะ
เป็นบทที่ผมชอบมาก
อ่ะนี่ก็คือ
โจก
อุ้ยอุ้ยพี่เหนือ อุ้ย
ทำไมเหรอโตะ
อุ้ยขอเข้าโลกมโนแป๊บนึงนะ อุ้ยพี่เหนือ
ทำอะไรอะโตะ
อุ้ยมันจะดีเหรอพี่เหนือ อุ้ยอุ้ย
ทะลึ่งใหญ่เลยนะ พี่ว่ามาดูของจริงดีกว่า
โอเคเจอแล้วเจอแล้วผม.